เรื่องของอภิญญาจิตเนี่ยของหลวงปู่สดวัดปากน้ำด้วยตัวเองที่ได้มีบันทึกเรื่องราวไว้ หลวงปู่สดเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่บุคคลในโลกที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ได้ตามพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็คืออักษร แต่จะหาคนที่บรรลุธรรมและพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนี้ได้ในโลกนี้ยากมากๆ แล้วท่านพูดไว้ชัดเลยนะว่านรกสวรรค์เนี่ยมีจริงท่านไปมาแล้ว
ไปนรก สี่ร้อยห้าสิบหก ขุม ไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วหรือจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้
เพราะฉะนั้นหลวงปู่สดถือเป็นพระรูปหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งโลกเนี่ยควรจะต้องมารู้จักท่าน มีความสำคัญตรงที่ว่าท่านเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระที่บรรลุธรรมได้ตามที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านได้บรรลุ และก็สามารถพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์กฎแห่งกรรม การระลึกชาติ ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่พิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมได้ชัดเจนแบบหลวงปู่สดจันทสโร และก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ถึงการที่ท่านสามารถทำได้ และท่านยังได้สั่งสอนลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเนี่ยให้เข้าถึงธรรม จนสามารถพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรม ตามท่านได้ เพราะฉะนั้นหาได้ยากมากๆที่จะมีพระผู้บรรลุธรรม และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน สถานที่ที่หลวงปู่สดท่านบรรลุธรรมก็คือวัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เมื่อหนึ่งร้อยห้าปีที่แล้ว ย้อนเวลากลับไปในวันนั้น ท่านได้ตั้งใจสละชีวิต โดยที่ท่านเนี่ยคิดว่า เราบวชปฏิบัติธรรมมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว ไม่เคยหยุดปฏิบัติธรรมเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ธรรมะของจริงของแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เรายังเข้าไม่ถึง วันนี้แหละเราจะเอาจริงเสียที เมื่อคิดได้ดังนั้น ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ วัดโบสถ์บน จังหวัดนนทบุรี ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า
ถ้านั่งลงไปครั้งนี้ ยังไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต
จะหาพระที่บวชตลอดชีวิต คือสละชีวิตทางโลก แล้วมาบวช แล้วก็มาสละชีวิตตัวเองอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าถึงธรรมะที่แท้จริง ในโลกนี้ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนแล้ว และในคืนนั้น จิตของท่านได้รวมหยุดนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายภายในตัวท่าน ทำให้ท่านได้เข้าถึงธรรมะที่แท้จริง แบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ได้บรรลุ หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด ท่านได้ยืนยันหลายสิ่งหลายอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน เรื่องตายแล้วไม่สูญ กฎแห่งกรรม บุญบาปนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่นิทาน คือถ้าไม่มีบุคคลอย่างท่านเข้าถึงจริง และมายืนยัน จะมีสักกี่คนที่เชื่อเฉพาะข้อความในพระไตรปิฎก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดท้ายก็จะกลายเป็นแค่นิทาน แล้วคนที่จะปฏิบัติจนบรรลุธรรมได้จริงๆ ก็อาจจะสูญหายหมดไปแล้ว หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่บรรลุธรรมได้จริงๆ เปรียบเสมือนบุคคลที่เป็นแสงสว่างที่สุดของโลกใบนี้ เพราะอะไรก็ไม่เท่ากับการที่ได้เข้าถึงของจริง ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอะไรทำให้ศาสนาพุทธตั้งมั่นในผืนแผ่นดิน แล้วก็ในโลกใบนี้ เท่ากับการที่มีบุคคลที่ได้เข้าถึงธรรมะ ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอีกแล้ว เพราะพอเข้าถึงก็สามารถสอนคนอื่นให้เข้าถึงได้อีก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า ขนาดต่อให้เกิดไปเจอพระพุทธเจ้าด้วยตัวเอง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อ เพราะคำพูดนั้นเนี่ยออกจากพระโอษฐ์ของท่าน ออกจากปากของท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อ แต่ให้เชื่อเพราะได้ลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ลงมือพิสูจน์คำสอน และพิสูจน์ได้สำเร็จ บรรลุธรรมได้จริง ไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่หลวงปู่สดท่านได้บรรลุ ท่านเรียกว่าธรรมกาย ธรรมกายจึงหมายถึงการบรรลุธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า และพระอรหันตุทุกพระองค์ มีหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ดูก่อนวาเสฏฐะ คำว่าธรรมกายนี้เป็นชื่อของตถาคตแล พูดง่ายๆว่าธรรมกายเป็นคำที่สูงส่งมากๆ ธรรมกายจึงหมายถึงคำที่ใช้เรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมเรียกว่าอะไร เรียกว่าธรรมกาย เพราะธรรมกายคือตัวตนของพระพุทธเจ้า คือการบรรลุธรรมที่แท้จริง จึงเรียกว่าธรรมกาย นี่คือเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำที่เกิดขึ้นจริงกับคนในยุคปัจจุบันจริงๆ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีที่ท่านได้บรรลุธรรม และเป็นวันพระใหญ่ เราจะมาจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือหลวงปู่สดที่ท่านได้บรรลุธรรมในวันเดียวเวลาเดียว สิบห้า ค่ำเดือนสิบ วันที่ท่านได้บรรลุธรรม เราจะมาทำบุญถูกทักขิไณยบุคคล ก็คือการที่เราจะได้ทำบุญกับพระที่บรรลุธรรมเหมือนหลวงปู่สดเนี่ยยากมากๆ เพราะเราเป็นปุถุชนเนี่ยคนธรรมดา ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ใครบรรลุธรรมเข้าถึงธรรมขั้นสูงแบบหลวงปู่สด เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเชื่อมสายบุญกับท่าน ในวันที่ท่านบรรลุธรรม ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต้องได้มาเข้าร่วม แล้วไม่ต้องเดินทาง เพราะว่าจัดแบบออนไลน์เนี่ยซึ่งชื่อแล้วก็วิดีโอของโยมพี่ทุกท่านที่เข้าร่วม จะไปปรากฏอยู่ในบริเวณสถานที่จริงที่ท่านได้บรรลุธรรม หลวงปู่สดคือผู้ที่ค้นพบคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยสอนอะไร ดีที่สุดคือบุคคลนั้นต้องบรรลุธรรมเอง หลวงปู่สดคือคนที่มีเรื่องราวและหลักฐานการบรรลุธรรมที่ชัดเจนที่สุดรูปหนึ่งเลยในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ก็ตาม ท่านจึงเป็นหลักฐานและเป็นพยานในคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกได้อย่างแท้จริงคนหนึ่งเลย ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นพันๆปีเนี่ยมันคือเรื่องจริง มันเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เลย คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะประเสริฐยิ่งไปกว่าการพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องนำไปปฏิบัติและพิสูจน์ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นวันที่ สิบ กันยาที่จะถึงนี้เวลาสองทุ่มเชิญชวนโยมพี่ทุกท่านมาร่วมจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์คือหลวงปู่สดวัดปากน้ำพร้อมๆกันเนี่ยเวลาสองทุ่ม พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดในอปริหานิยธรรมเจ็ด ถ้าทำได้ศาสนาพุทธจะไม่มีวันล่มสลายจากประเทศนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่ชาวพุทธทั้งประเทศทั้งโลกมาสวดธรรมจักรพร้อมกันตอนสองทุ่ม ถ้าทำได้อย่างนี้ศาสนาพุทธจะไม่มีวันหายไปจากโลกนี้เลย ไม่มีวันหายจากผืนแผ่นดินนั้นได้เลย หลวงพี่เชื่อว่าการเผยแผ่ธรรมะที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว แต่เป็นการลงมือทำให้ดู เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้คนอื่นได้เห็น เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งมีค่ามากกว่าคำเป็นล้านคำ ดังนั้นหลวงพี่จึงอยากชวนโยมพี่ทุกท่าน มาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยกันในทุกๆวัน เวลาสองทุ่มตรง สามารถเข้าร่วมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom สอง ทางเพจธรรมล้านดวง สาม ผ่าน YouTube ธรรมล้านดวง หรือเพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอนี้ เพื่อรับการแจ้งเตือนสวดมนต์นั่งสมาธิในทุกๆวัน เพราะบุญจากการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นบุญที่ทำได้ง่ายและไม่เสียเงินสักบาท แถมยังเป็นบุญที่ทำแล้วได้บุญมากที่สุด เพราะแม้จะทำบุญเป็นล้าน ก็ยังได้บุญน้อยกว่า ทำใจให้สงบจนใจเกิดความสว่างแม้ชั่วเวลาเสี้ยววินาที